สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้จะมาชวนเพื่อนทำ แกงป่าไก่บ้านใส่ใบยี่หร่านะคะ วัตถุดิบหลักของเราก็คือ ไก่ นะคะ แล้วก็น้ำพริก นะคะที่เราปรุงเอง เรียบร้อยแล้วนะคะ มีข่าตะไคร้ พริกใหญ่หอมกระเทียมกะปินะคะ ผักวันนี้เราจะมีผัก3อย่างนะคะมีมะเขือพวง มีมะระขี้นก มี หน่อไม้ต้ม นะคะ แล้วก็ปรุงด้วย กระชาย พริกไทยพริกสด นะคะที่สำคัญคือใส่ใบยี่หร่าเป็นเครื่องหอมอีกอย่างหนึ่งนะคะ เราไปดูกันค่ะ เพื่อนคะเราจะเริ่มในการใส่น้ำมันพืช ผัดพริกแกงก่อนนะคะ เราจะใส่ไม่เยอะนะคะเพราะว่าในเนื้อไก่มีน้ำมันอยู่แล้วนะคะ ใส่ประมาณ1ช้อนโต๊ะพอค่ะ นะคะแล้วเราก็ผัดพริกแกงให้หอมก่อนเราจะเครื่องแกงใส่ผัดเลยนะคะ เราจะผัดด้วยไฟกลางนะเพื่อน หอมดีแล้วเราก็ใส่ไก่เลยนะคะ เพื่อนคะ ไก่ บ้านค่อนข้างเหนียวนะคะเราเติมน้ำเยอะๆเลยนะคะ ก่อนที่เราจะปรุงรสนะคะ เราจะเคี่ยวเนื้อไก่ก่อน นะคะเคี่ยวเนื้อไก่ให้น้ำงวดลงไปก่อนนะคะ เพราะว่าเนื้อไก่นี่ไก่บ้านนะคะจะเหนียวนะคะ เพื่อนคะ ตอนนี้ก็ น้ำงวดแล้วไก่ก็เปื่อยแล้วนะคะ ทีนี้เราจะมาปรุงรสนะคะ ก่อนปรุงเราก็ชิม นะคะ ว่าจะเอาเค็มขนาดไหน แกงป่าเนี่ย เราไม่ได้ใส่ชูรสเราก็ต้องตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยนะคะเพื่อน นะคะ ตัดด้วยน้ำตาลเล็กน้อยเพื่อไม่ให้เค็มโดด พอเราชิมได้ที่แล้วนะคะ เราจะใส่ผัก นะคะ ตามที่เรา เตรียมไว้นะคะ มีมะระ ขี้นก นะคะมะเขือพวง หน่อไม้กับเพื่อนหน่อไม้ต้ม นะคะ ใส่เลยตามชอบปรุงนะเพื่อนเราก็ใส่ใบยี่หร่าที่เราเตรียมได้เลยค่ะ ได้หั่นไว้แล้วเรียบร้อยนะคะ เป็นอันว่าเสร็จค่ะแกงป่าของเรา เพื่อนคะเสร็จเรียบร้อยแล้วแกงป่าไก่บ้านใส่ใบยี่หร่าของเรา นะคะกลิ่นหอมน่าทานมากเลยเพื่อนที่แน่ๆคือรสชาติอร่อยค่ะ เพื่อนๆลองทำทานนะคะ ง่ายๆนะ สำหรับสายขี้เมารสเด็ดจริงๆเพื่อน เพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วถ้าชอบกดไลค์กำลังใจด้วยนะคะ กดแชร์พร้อมกดติดตามเพื่อที่จะได้พบกับ เมนูกับข้าวของเราอีก สำหรับคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้ค่ะสวัสดีค่ะ